มาดูหน่อยดิ อืม ไม่ค่อยดีเลยเนี่ย นะความรักช่วงนี้ ฮะ ผัวไปไหนล่ะ
เขาไม่อยู่ค่ะ
ไปไหนไปทำงานเหรอ
ไปกับผู้หญิงค่ะ
อืม อ๋อ มีเมียน้อย ง่ายๆ เส้นมันก็บอกชัดอยู่แล้ว อืม แล้วอยากให้ช่วยอะไร
อยากให้เขากลับมาค่ะ อาจารย์พอช่วยได้ไหมคะ
มันก็พอได้อะนะ แต่ ของเนี้ยทุกอย่างมันก็มีราคา
หนูไม่ค่อยมีตังค่ะอาจารย์ อาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะคะ
คือพอดีอาจารย์ก็ไม่ได้เปิดมูลที่การกุศลนะนะ ถ้าไม่มีตังก็ มีวิธีถูกวิธีนึง กลับไปอยู่บ้านกลับไปนอนรออยู่บ้าน
อาจารย์ช่วยหนูหน่อยนะคะช่วยหนูหน่อยนะ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 
ช่วยหนูหน่อย
ขึ้นขึ้นขึ้นไปนั่งนู่นเลยขึ้นไปนู่นเลยขึ้นไปนั่งนู่นเลย อยากให้ช่วย
อยากให้ช่วยค่ะ
แต่ไม่มีอะไรเลย
หนูไม่มีตังค์เลยค่ะอาจารย์ ของก็ขายไม่ดี
อ้าว แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย
มีอยู่แค่นี้ค่ะอาจารย์ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ
อ้าว แล้วผัวนี่คนสุดท้ายไหม ก็แลกเอา ระหว่างของกับผัว ก็เลือกเอา
ถ้างั้นก็ได้ค่ะ
เอาไว้ใต้หมอน นะ
สาธุ
โชคดีรีบไป
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
โอเคใช้ได้ เออ ยังดียังเป็นทองจริง <laughs> ทีแรกเด็กเห็นแวบๆนึกว่าเก๋ ดีกว่าไม่ได้อะไร เจ๊เจ๊สีเสียไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้ดูคิวจองแต่ละคน ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวเลยอุ้ย ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอโทษทีครับนั่นนั่นใครผู้สายครับ
อ๋อดิฉันจรัสศรีไงคะอาจารย์จำไม่ได้เหรอคะ
โอ้ยสวัสดีครับคุณหญิงสวัสดีครับเป็นไงครับได้ข่าวไปเที่ยวต่างประเทศเป็นไงฮะสนุกไหมครับ
อ๋อใช่ ค่ะเพิ่งจะกลับมาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
นะครับมีมีอะไรให้ให้หมอรับใช้ครับ
วันนี้ว่างไหมคะ
โอ้วันนี้วันนี้คิวแน่นเลยฮะวันนี้คิวแน่น ขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
พรุ่งนี้เหรอ
อือหือ ครับผม
อ่าพรุ่งนี้สะดวกกี่โมงคะ
ขอไปช่วงค่ำๆแล้วกันนะครับคุณหญิงเพราะว่าช่วงเช้าๆเนี่ยผมต้อง ใส่บาตรตอนช่วงเช้านะฮะแล้วก็นั่งสมาธิต่ออีกพอตกสายๆเนี่ยก็มีนัดกับหลวงพ่อไว้ฮะจะคุยเรื่องสร้างโบสถ์นะฮะพอดีช่วงนี้พอว่างๆก็อยากทำบุญนะครับ <laughs> คุณหญิงจะสะดวกช่วงไหนล่ะครับ
อ๋อได้ค่ะงั้นก็ค่ำๆก็ได้ค่ะอาจารย์
นะครับนั้นพรุ่งนี้ค่ำๆนะครับ
ค่ะ
นายครับ เชิญครับ
อุ้ยสวัสดีครับคุณหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับเชิญครับเชิญนั่งครับเชิญนั่งครับ
จันสุดายังมาไหมคะอาจารย์
ก็มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
เหรอคะ
ครับผม
อืม อ้าว ยังไม่ออกไปอีกเหรอยืนทำอะไรอยู่เนี่ยออกไปรอข้างนอกไป อืมไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
วันนี้มีอะไรให้รับใช้ครับ
ก็เหมือนเดิมเลยค่ะอาจารย์ ก็นางจันสุดานะคะ เป็นคู่แข่งของฉันนะคะ
ฮะ
ทางธุรกิจนะคะอาจารย์ ก็ ไม่อยากให้อาจารย์อะ ไปฟังอะไรมันมากค่ะนางคนเนี้ยมันหลอกลวง
โอ้ผมจะไม่ฟังก็ลำบากนะครับเพราะว่าแหมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาด้วยกัน ผมเป็นคนกลางก็ต้องดูแลคน
มันคงให้อาจารย์เยอะละสิ
ก็ปกติครับแต่แหมคุณจันสุดาแกศรัทธานะมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
ดิฉันก็จะขอร่วมทำบุญด้วยนะคะอาจารย์
เหรอครับ
ค่ะ
ยินดีครับยินดีครับจะทำบุญสักเท่าไหร่ดีครับ
สักล้านหนึ่งนะคะ
โอ้โห โอ้มันจะมา <laughs> ก็ อนุโมทนาบุญแล้วกันนะครับ
ดิฉันชอบทำบุญนะคะ
โอ้โห
ดูด้วย
เวลาคุณหญิงเนี่ยอยากจะทำบุญไม่ว่าจะกี่สิบล้านเนี่ยผ่านนะผมผมจะเป็นสะพานบุญให้เอง
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอประวารณาตัวสำหรับนี่นี่สำหรับคุณหญิงเลยนะครับขอประวารณาตัวเป็นสะพานบุญให้นะครับ
อนุโมทนาสาธุค่ะอาจารย์
ครับผมครับผม <laughs> อันนี้นะฮะ ไว้ใต้หมอน นะครับโอ้ยหนุ่มๆนี่ อ่อนๆเนี่ยติดนักแล
อืมอาจารย์ ฉันไม่ใช่ ไปอย่างนั้นนะคะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะ มันต้องบูชาด้วยนะฮะ ทุกวันพระวันโกนอย่าลืมบูชาไม่ขาดนะครับ รับรองไหลมาเทมาเลยครับ <laughs> อ่ะนะครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
โอเค
อื ม แต่ว่าอาจารย์ให้นางจันสุดาไปด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็ให้ครับแต่แหมเขาอันเล็กนิดเดียว
อ๋ออันนี้ใหญ่กว่า
<laughs> อันนี้บึ้มกว่าเยอะฮะถึงอกถึงใจแน่นอนครับ <laughs>
ค่ะอาจารย์
มีอะไรเดือดร้อนเขาบอกข้องใจโทรหาผมก็ได้ถ้าไม่สะดวกมานะครับ
ได้ค่ะ
<laughs>
<laughs> งั้นไปแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครั้งครับคุณหญิงครับสวัสดีครับ
สวัสดี สบายใจแล้ว
ไอ้ประเทศนี้มันก็แปลกนะ <laughs> ของใช้ได้จริงๆเสือกผิดกฎหมาย แต่เสือกมานั่งกราบไหว้นี่กัน ดี <laughs> ก็ดีทำให้เรารวย <laughs> โง่กันเข้าไปจะได้รวยเราจะได้รวย <laughs> โกง จะพูดจาให้มันดีๆนะ พ่อไปโกงอะไร
ก็พ่อเอา เงินจากคนอื่นมาเยอะแยะ แค่นี้เราก็รวยพอแล้วพ่อพอได้แล้ว
เฮ้ย สมัยนี้ใครก็ทำกันเปล่าวะ ฮะมันเป็นช่องทางในการทำมาหากิน
พ่อ
เมื่อกี้พ่อบอกแล้วไง คนโง่มันยังเหยอะคนฉลาด เราเป็นคนฉลาด ไอ้พวกนั้นมันโง่ มันก็ธรรมดาปะวะ
ก็พ่อไปพูดอะไรให้เขาฟังบ้างล่ะ
เอ้า
สร้างภาพมาต่างๆนานาให้เขาเชื่อให้เขาหลง พ่อรู้ไหมกรรมมันมีจริงนะพ่อ
<laughs> ก็แบมันซะสิไปกำมันทำไมล่ะ
หนูไปหาตำราโหราศาสตร์มาแล้ว หนูไปเรียนมาพ่อ มันมีจริงนะ
ฉันส่งให้แกไปเรียนมหาลัยไปเรียนหมอดูทำบ้าอะไร
ก็หนูอยากรู้ไงว่ามันมีจริงไหม แล้วมันก็มีจริงๆ พ่อ เราสามารถเป็นหมอดูจริงๆได้พ่อ
หมอดูจริงๆมันมีที่ไหนเราแกก็เพ้อเจ้อเลอะเทอะ มันก็เดามันก็มั่วกันทั้งนั้นแหละ
พ่อ พ่อมันมีจริงๆนะ
มีจริงๆที่ไหนฮะ ใครไปรู้อนาคต ไม่มีหรอกมั่วทั้งนั้นนั่นแหละ
หนูได้ไปดูตำราโหราศาสตร์มาแล้วพ่อ คือมันสามารถดูดวงจริงๆได้ เราสามารถเป็นหมอดูจริงๆได้โดยที่ไม่ต้องไปโกหกเขาแบบนั้นอ่ะพ่อ
เนี่ยฉันส่งแกไปเรียนหนังสือดีๆ แกไปนั่งดูหนังสือบ้าบอคอแตกอะไรเนี่ยฮะ
อ่ะ ถ้าพ่อไม่เชื่อให้หนูลองดูดวงให้พ่อไหมล่ะ
อ่ะมาเลยมาเลยแกดูยังไงมา
พ่อ
จะถูกหวย
ไม่
อืม
พ่อดวงตกมากๆเลยนะ หนูว่าพ่อไปบวชเถอะค่ะ พ่อ
เลอะเทอะเลอะเทอะโอ้อุ้ย เดี๋ยวโอ้สายนี้ต้องรับ สวัสดีครับ ได้เลยฮะได้เลยได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการเดี๋ยวผมเดินทางไปหาเองนะครับแหมมันมี service charge มาเราก็ต้องดูแลถึงที่ครับบอกคุณหญิงนะครับเดี๋ยว อีกสิบห้านาทีเจอกันนะครับครับฝากสวัสดีคุณหญิงนะครับสวัสดีครับ เนี่ยเป็นไง อยู่ดีๆลาภก็ลอยมา
พ่ออย่าไปเหอะเชื่อหนู
อย่าไปเหอะ ตกลงแกจะให้ไปหรือไม่ไปเนี่ย
ไม่ต้องไปค่ะพ่อ
เลอะเทอะ เลอะเทอะเลอะเทอะ
พ่อ
สวัสดีครับ มาพบคุณหญิงท่านครับ คุณหญิงท่านให้มาพบครับ คุณหญิง ท่านให้มาพบครับ
คุณหญิงอะไร ได้ข่าวว่ารวยเนี่ย ดูดวงทีมึงได้เป็นล้านไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย